คลิปมื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านนาเมืองน้อยของเฮาคือเก่าจ้ะพี่น้องคะมามื้อนี้พากันมากินข้าวเช้านำกันอีกคือเก่าเด้อเมนูมื้อนี้สิมีลาบปลาจ้ะลาบปลาตองแม่ฉันแช่ซองฟรีซไว้ให้นะคะลูกเมื่อฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วจังเฮ็ดปันกินเนาะจ้ะมีลาบปลาตองแล้วก็มีก้อยเห็ดขมก้อยเห็ดขมนี่ฉันอยากกินเองแม่หญิงเห็นเห็ดขมอีแม่เลาแช่ซองฟรีซไว้หลายหลายถุงนะคะก็เลยเอามาลวกน้ำร้อนก้อยกินแซ่บๆเนาะจ้ะก่อนอื่นเฮาก็ไปข้างหม้อไว้ก่อนจะต้มหัวปลาตองต้มก้างต้มหยังมันเอาน้ำนัวก่อนเนาะบ้านฉันสิเฮ็ดแบบนี้เด้อหญิงต้มหัวปลาต้มก้างปลาเอาน้ำนัวมันซะก่อนแล้วก็ปล่อยไว้ให้เย็นจักหน่อยเนาะจ้ะเฮาจังสิเอามาหวดเอามาคนในเนื้อปลาตองของเฮานะจ๊ะปลาตองนี่ก็อีแม่ขูดไว้หญิงเอ้ยหนูทางเฮ็ดกินอีพ่อไปตึกมาจ้ะแล้วก็มาคั่วมาหยังแช่ซองฟรีซแช่ซองเย็นไว้นะคะอยากลาบอยากกินยามใดก็จังเอาออกมาคั่วมาลาบกินโลดเนาะน้ำซุปของเฮาก็สิเป็นประมาณนี้ใส่น้ำปลาแดกใส่เกลือแค่นี้แหละจ้ะในน้ำซุปนะจ๊ะระหว่างที่เฮาตำปลานี่เฮาก็เอามาโคเล่กับน้ำซุปก้างปลาเนาะจ้ะก้างปลาหัวปลานัวๆดิหญิงฉันซิมเบิ่งหาเอามาโคเล่โคเล่เข้ากันหญิงเฮ็ดแบบนี้ไปเป็นสิบรอบพู้นดิเนื้อปลาตองเฮามันก็สิฟูขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะคนไปจนว่าชั่วโมงนึงก็บ่ได้กินเมนูนี่ฉันสิเว้าก่อนแฮ่งแต่เป็นพ่อแม่ฉันเฮ็ดเนาะอีพ่อเลาเป็นคนลาบหญิงเอ้ยพิถีพิถันทุกขั้นตอนคนแล้วคนอีกอยู่หั่นจ้าคนผสมกับน้ำซุปเติมน้ำซุปทีละหน่อยนะฉันละอยากหยาดมาโคเลโคเลปรุงรสอันนี้เราคนให้มันได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนื้อปลากับน้ำซุปมันเข้ากันแล้วเฮาก็เอามาปรุงรสจ้ะก็คือปรุงลาบก้อยธรรมดาทั่วไปนั่นแหละหญิงแต่ว่าบ่ได้ใส่หมักนาวดิใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นปรุงรสผงชูรสน้ำปลาลงไปเนาะจ้ะใส่หมักเผ็ดไผมักเผ็ดก็ใส่หมักเผ็ดหลายแหน่จักหน่อยนะจ๊ะคนเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าแม่นว่าปลาสดเฮาก็สิกินดิบก็มีเนาะหญิงแต่ว่าอันนี้เฮาเป็นปลาที่แบบว่าแช่ซองฟรีซแช่ตู้เย็นไว้แล้วหั้นนะก็เลยสิเอาไปคั่วให้มันสุกเนาะจ้ะคั่วอูใส่ไฟใส่เตาถ่านไว้จักหน่อยจ้ะก็สิหันมาก้อยเห็ดแล้วดิบัดทีนี้หญิงเอ้ยหมักเผ็ดข้าวคั่วแม่ฉันคั่วไว้หอมหอมสดใหม่เลยจ้ะพี่น้องจ๋าใส่หลายๆโลดข้าวคั่วนี่แนวมักเนาะ
เห็ดเผิ้งขมอันนี้หรือว่าเห็ดยูคาแม่นไผเคยเฮ็ดก้อยกินแบบนี้บ่คะปกติสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้หรือว่าแกงกินเนาะจ้ะลางห่าฉันเอาใส่ฮอดตำบักหุ่งพู้นเดะหญิงเอ้ยความฉันมักใส่ตำบักหุ่งหรือบ่ซั้นก็สิก้อยกินสิลาบกินแบบนี้แซ่บไปอีกแบบเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดได้หลากหลายเมนูอยู่แนวเอามาต้มไว้มันเซาขมแล้วลางคนเพิ่นก็บ่มักจ้ะอย่างอ้ายชัยเวงนี่เลาสิบ่กินเลยเดะหญิงเห็ดอันนี้เลาว่ามันขมติดปากติดคอเลาแนวคนเพิ่นบ่มักขมอยู่แล้วเนาะฉันนี่สู้ตายคันว่าเรื่องขมนี่มักจ้ะพอกินได้อยู่ก็ถือว่าแซ่บเนาะลาบเห็ดแล้วแล้วหันมาเบิ่งหม้อลาบปลาจ้ะบัดทีนี้สุกแล้วก็ปรุงหม้อลงนะคะอีพ่อก็ไปเด็ดใบหมากตูมมาแต่หลังสวนหญิงแล้วเอามาเผาลนไฟแบบนี้แหละเลาว่ามันสิหอมกว่ากันฉันลองกินเบิ่งเออก็หอมอีหลีจ้าใบหมากตูมเผาลองเอาไปเผาเบิ่งเด้อหญิงถ้าเฮาเอามากินซื่อๆมันก็สิได้อีกรสชาตินึงแต่ว่าถ้าเฮาเอาไปเผาให้มันเหี่ยวมันก็สิได้รสชาติความหอมของใบหมากตูมเพิ่มขึ้นนะจ๊ะเพิ่มอรรถรสในการกินเนาะจ้ะหญิงลองเบิ่งหลากหลายเป็นไอเดียนะคะพี่น้องมากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันหญิงอ้ายชัยเหวงลุยก่อนผู้เดียวเลยแม่ฉันยากขายของจากแล่นหน้าแล่นหลังหญิงสลับสับเปลี่ยนกันไปขายข้าวกินแน่ลุกไป ขายของแหน่เนาะจ้ะ อันนี้แหละจ้ะหญิง ชีวิตแม่ค้าแม่ขาย พ่อแม่ฉันแฮ่งบ่ได้หยุดได้หย่อนหญิง อีพ่อลาวอยากไปรับจ้างรับบาย ลาวอยากไปอยู่ท่งอยู่ท่าก็ญ้อนจั่งซี้แหละ ลาวขี้คร้านขายของ <laughs> ลาวขี้คร้านอ่อนอัวนำคน คือมันบ่แม่นอาชีพที่ลาวรักหั้นน่ะหญิง อาชีพที่ลาวรักคือเผาถ่าน เอาฟืน หาปลา ลงท่งลงท่าลงหนอง สู้ตาย ไปหมดมื้อหมดเว็นก็ได้นะคะ แต่ว่าอีแม่ลาวก็อยากให้พักงานหนักเนาะ ก็อยากให้มาแบบว่าหันมาขายของอยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำหลานมากกว่าหั้นนะ ลูกเต้าก็ไปหาทำงานกรุงทอกกรุงเทพฯ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของได้แล้วเนาะ พ่อแม่ก็อยากให้เมาะๆแมะๆอยู่เฮือน บ่อยากให้ไปรับจ้างรับบายแล้วหั้นนะหญิง ไปละค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาฝอยเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละ มากินข้าวอ้าง พอบ่ให้เซาคึดฮอดกันเนาะค่ะ มื้อนี้ไปแล้วเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไปแล้ว สวัสดีค่ะ